สวัสดีครับเต่าภูเขาชนะครับ คลิปนี้เรา พามาที่พักในป่า ที่พักสไตล์บาหลีไม่ไกลจากกรุงเทพครับ นกค้างคืนแกรมปิ้ง จังหวัดนครนายกครับ นกค้างคืนแกรมปิ้งครับเป็นสถานที่พักที่เงียบสงบแล้วครับแล้วก็ อยู่ชิดธรรมชาติเลยทีเดียว เป็นบ้านพักหรือเป็นที่พักออกแนวสไตล์บาหลีที่เราเคยเห็นกันครับ ส่วนใหญ่ จะอิงการก่อสร้างแบบ กลมกลืนกับธรรมชาติ ที่พักใช้ ไม้ไผ่ และใช้วัสดุทางธรรมชาติซะเป็นส่วนใหญ่ ท่านใดที่สนใจอยากจะมานะครับ ก็สามารถปักหมุดมาได้เลยนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วสถานที่ที่เราไปติดต่อก็จะเป็นเคาน์เตอร์ ซึ่ง เป็นอาคารทรง จั่วแหลมๆนะครับ ที่ทำด้วยไม้ไผ่ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการเราอยู่ เราก็ไปติดต่อ ชั้นล่างนะครับ หลังจากนั้นก็ จะได้ ข้อมูลที่พักของเรานะครับ ในวันนี้เต่าภูเขาก็ได้จองที่พักเป็นบ้านหลังเล็กๆนะครับ ก็มีชื่อว่าบ้านสวนมาลี ก็มีทางเดินไม้ไผ่เข้าไปครับ เดินจากเคาน์เตอร์ไป ไม่ไกลนะครับ ก็ จะเจอบ้านพักซึ่งเป็นบ้านกระท่อมไม้หลังเล็กๆนะครับ แล้วก็มีกระจกโดยรอบ พื้นที่ ใกล้ๆหรือพื้นที่รอบๆที่พักก็จะเป็น ธรรมชาติ เป็นต้นไม้และเป็นสวนออกแนวกึ่งๆสไตล์ญี่ปุ่นครับ ถ้าใครมีโอกาสนะครับก็เชิญ เข้ามาพักที่นี่นะครับ เพื่อซึมซับ พลังงานของธรรมชาติ ข้างในตกแต่ง ค่อนข้างที่จะ ดูดีเลยทีเดียวนะครับ ก็มี 2 ชั้น ชั้นล่างเป็นเตียงคู่ แล้วก็ด้านข้างนะครับ ก็เป็นกระจกมีม่านนะครับ พื้นที่โดยรอบ ก็เมื่อทำจาก วัสดุทางธรรมชาตินะครับ แล้วก็ ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่เป็นธรรมชาติแบบนี้ ก็รู้สึกว่าเรา ได้อยู่กับมัน ได้อยู่กับธรรมชาติมากขึ้นนะครับ ภายในบ้านพักก็จะมีระเบียบต่างๆ ที่พักได้ กำหนดไว้เพื่อแจ้งให้เราได้รับทราบ เตียงชั้นล่างค่อนข้างที่จะใหญ่ครับ แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็น ห้องอาบน้ำ ห้องน้ำห้องสุขานะครับ แล้วก็เป็น พื้นที่ที่ใช้แต่งตัว ภายในห้องน้ำนะครับ ก็จะเป็น ห้องน้ำแบบ เปิด ตกแต่งด้วย สุขภัณฑ์ที่ สร้างขึ้นมา ให้มีความกลมกลืน ห้องพักหลังนี้นะครับ ก็มีเตียงนอน ชั้นล่างก็จะเป็นเตียงคู่ ในส่วนของชั้นบนนะครับ ก็ขึ้นบันไดไป 5-6 ขั้น ข้างบนก็จะเป็น เตียงเดี่ยวนะครับ 2 เตียง ทั้งชั้นล่างชั้นบน มีแอร์ทั้งหมดนะครับ แล้วก็มี พื้นที่ที่เป็นกระจกสามารถที่จะมองออกไปข้างนอกได้สบายๆ มุมมองนี้ก็มองออกมาจากมองลงมาจากข้างบนนะครับ ก็จะเห็นพื้นที่ของ จุดพักผ่อน จุดนั่งพักผ่อนด้านล่าง ห้องน้ำทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับ เข้าไปแล้วก็ รู้สึกว่าเรา ได้สัมผัสบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติ ในจุดอาบน้ำนะครับ ก็จะเป็น แบบฝักบัว 1 จุดนะครับ หลังคาโปร่งแสง กระจกเป็นกระจกที่ บิวอินขึ้นมากับ สุขภัณฑ์สมัยใหม่ แล้วก็ใช้ส่วนประกอบของไม้ซึ่งเป็นธรรมชาติ แล้วก็จุดอาบน้ำที่เป็นอ่าง ซึ่งผมคิดว่าหลายๆคนก็คงจะชอบในลักษณะนี้นะครับ ก็จะเป็นโอเพนหน่อยนะครับ ก็จะมีอ่างไม้ ที่อยู่ด้านใน แล้วก็สามารถที่จะเปิดม่านอาบน้ำไปด้วยนอนแช่น้ำไปด้วย แล้วก็มองธรรมชาติไปด้วยได้ จุดนี้เป็นจุดที่น่าสนใจ ผมคิดว่า หลายๆท่านก็คงจะชอบบรรยากาศแบบนี้ ซึ่งทางพวกเขาก็ ชอบบรรยากาศแบบนี้เช่นกันนะครับ เวลานอน แช่น้ำเย็นแล้วก็ มองป่ามองภูเขาหรือ ฟังเสียงนกไปด้วยมัน รู้สึกว่าโอเคกับชีวิตเรา
เวลาผ่านพ้นเร็วไปหรือเปล่า กับเรื่องกับราวกับการเดินทางตรงหน้า แต่มาวันนี้ฉันว่าฉันอยู่ถูกที่ถูกเวลา การเลือกเมล็ดกาแฟ ชอบการอ่อนแก่จากกินและความเข้มข้นของมันอาจเหมือน ชีวิตของฉันต้องการเริ่มต้นทุกวันกับสิ่งเหล่านี ไอจากกันน้อยสัมผัส
พอดีวันที่มานะครับมี
เป็นกลิ่นหอ
ฝนตกนะครับ ก็เลย
ก่อนหมอกจางหายทุ่งหญ้าเขียวใหญ่
ไม่ ได้บรรยากาศ พื้นที่โดยรอบเท่าที่ควรนักในช่วงกลางวันนะครับ
ร
ฝนตกค่อนข้างที่จะแรง ก็อาศัยยืนมองภายในที่พักนะครับ
แสงแดดยาม
เนื่องจากว่าเป็นกระจกก็สามารถที่จะมองออกไปข้างนอกได้โดยสะดวก
ฉันเห็นทุกอย่างสวยงามอาจจะไปช้าๆเบาๆแต่
พอฝนหยุดตกนะครับ ก็ออกไป พื้นที่นั่งเล่น ซึ่งเป็นพื้นที่ของบ้านพักที่หลังที่เราได้จองไว้นะครับ ก็จะมี สวนหย่อมเล็กๆอยู่ด้านล่าง เป็นสวนหย่อมบอนนะครับ ที่เราเห็นคือต้นบอน แล้วก็ มีโต๊ะเล็กๆให้เราได้นั่ง ฟังเสียงธรรมชาติ ก็มีบันไดขึ้นลงครับ เป็นบันไดไม้ไผ่ค่อนข้างที่จะ เหมือนสมัยโบราณ แต่ก็ ทำให้เรา
เวลาผ่านพ้นเร็วไปหรือเปล่า
รู้สึกว่าเราได้
กับเรื่องกับราวกับการเดินทางตรงหน้า
อยู่กับ อดีต ถ้าคนยุค 70 80 90 นี่จะ
มาวันนี้ฉันว่าฉันอยู่ถูกที่ถูกเวลา
รู้สึกว่าบ้านสมัยก่อน ของ คนไทยเราจะค่อนข้างที่จะคล้ายๆลักษณะนี้ ก็รู้สึก
ถ้าเลือกเมล็ดกาแฟ
สบายใจดีนะครับเวลาได้อยู่ในพื้นที่แบบนี้
ชอบการงอนแก่จากกินและความเข้มข้นของมันอาจ
แล้วก็ใกล้ๆที่พักก็จะเป็น ร้านกาแฟข
ชีวิตของฉันตั้งแต่เริ่มต้นทุกวันกับสิ่งเหล่านี้ไอจากกันน้อ
องนกค้างคืนแกรมปิ้งนะครับก็ได้มีโอกาสที่จะ เดินเข้าไป ดูบรรยากาศ
ย
เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูที่ร้านกาแฟก่อนนะครับ
สัมผัสมันของยอดไม้เป็นกลิ่นหอ
ที่เห็นในคลิปนี้ก็เป็นจุดที่เขาลงเล่นน้ำ
ม ก่อนหมอกจางหายทุ่งหญ้าเขียวใหญ่
แล้วก็เป็นจุดที่เดินเข้าที่พัก ส่วนตรงนี้ก็เป็น
ภูเขาต้นไม้ลายล้อมรอบกาย
จุดที่เราจะ ไปลองชิมกาแฟ ที่นี่กัน
แสงแดดยามสายสัมผัสนั้นไม้ยอดไม้ฉันเห็นทุกอย่างสวยงามอาจจะไปช้าๆเบาๆแต่รู้ไหมชีวิตเกือบชัดเจน เวลาผ่านพ้นเร็วไปหรือเปล่า กับเรื่องกับราวกับการเดินทางตรงหน้า แต่มาวันนี้ฉันว่าฉันอยู่ถูกที่ถูกเวลา การเลือกเมล็ดกาแฟ ชอบการงอนแก่จากกินและความเข้มข้นของมันอาจเหมือน
พื้นที่ร้านกาแฟเป็นพื้นที่ส่วนรวมนะครับ ที่คนที่เข้ามาพักสามารถที่จะมานั่ง ชมบรรยากาศแล้วก็นั่งจิบได้นิดหน่อย
สัมผัสน้ำแข็งยอดไม้เป็นกลิ่นหอ
บรรยากาศในการตกแต่งร้านกาแฟก็
ม ก่อนหมอกจางหายทุ่งหญ้าเขียวใหญ่
สวยงาม เข้าไปแล้วรู้สึกว่าเรา
เขาต้นไม้ลายล้อมรอบกา
ยังคงอยู่ในโลกของธรรมชาติ เทคโนโลยีสมัยใหม่หรือสิ่งอุปกรณ์สมัยใหม่ ก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ ยกเว้นอุปกรณ์ในการชงกาแฟหรือให้เสียงเพลง การตกแต่งโดยรอบพื้นที่ร้านก็จะเป็นไม้ไผ่
ชีวิต
กาแฟและก็ขนมที่นี่โอเคครับ ผ่านเลยทีเดียว นั่งจิบกาแฟแล้วก็มอง ริมน้ำมองลำธาร มองกอไผ่ลมพัดเย็นๆ มีนก มีสัตว์ หลายๆชนิดที่พักเขาเลี้ยงไว้นะครับ เราก็สามารถที่จะไปเล่นกับเขาได้ บรรยากาศ ที่นี่ยามค่ำคืนก็ มีแสงไฟที่ให้ความสว่างทั่วถึงครับ ไม่น่ากลัวอย่างที่คิด แล้วก็เงียบสงบมากคนที่เข้ามาพัก รู้กติกามารยาทเป็นอย่างดีนะครับ ไม่ส่งเสียงเอะอะโวยวาย
ว่าฉันอยู่ทุกที่ทุกเวลา การเลือกเมล็ดกาแฟ ชอบการงอนแก่จากกินและความเข้มข้นของมันอาจเหมือน ชีวิตของฉันต้องการเริ่มต้นทุกวันกับสิ่งเหล่านี้ไอจากแค่น้อยสัมผัสน้ำแข็งยอดไม้เป็นกลิ่นหอม ก่อนหมอกจางหายทุ่งหญ้าเขียวใหญ่ ภูเขาต้นไม้ลายล้อมรอบ
จุดเล่นน้ำนะครับ ก็จะมีมาตรการรักษาความปลอดภัย ใครที่เล่นน้ำก็จะต้องสวมใส่เสื้อชูชีพ และก็มีจุด เฉพาะที่ทางที่พักนะครับ ได้ตีกรอบขอบเขตให้สามารถว่ายน้ำได้ มี ทางเดินไม้นะครับ เดินไปชมธรรมชาติริมน้ำ มีศาลาให้นั่งพักผ่อน มีเรือให้พาย บรรยากาศจุดนี้นะครับ ตอนเช้าจะสวยมากนะครับ เมื่อพระอาทิตย์ขึ้น โผล่ขึ้นมานะครับ แสงสีทองสะท้อนกับผิวน้ำสวยมาก อันนี้แนะนำเป็นกรณีพิเศษครับ ถ้าใครที่ชอบ ถ่ายภาพจุดนี้ เป็นจุดที่น่าสนใจจุดหนึ่งเลยทีเดียวของที่พักแห่งนี้นะครับ ชมธรรมชาติที่นกค้างคืนแกลมปิ้งครับ ซึมซับบรรยากาศ ที่ คนที่รักธรรมชาติต้องการที่จะเข้ามาสัมผัส
การเดินทางตรงหน้า
ในส่วน อัตราค่าใช้จ่ายนะครับ สามารถที่เข้าไปดูในเว็บไซต์ของนกค้างคืนแกรมปิ้งได้นะครับ
มาวันนี้ฉันว่าฉันอยู่ถูกที่ถูกเวลา
ในส่วนนี้เต่าภูเขาไม่ขออธิบายนะครับ ก็สามารถที่เข้าไปดูได้
การเลือกเมล็ดกาแฟ
ในเว็บไซต์ของที่พักเองได้โดยตรง
ชอบการงอนแก่จากกินและความเข้มข้นของมันอาจเหมือน
โทร ตรวจสอบ ที่พักก่อนเดินทางเข้ามานะครับ ชมธรรมชาติที่เต่าภูเขาได้นำเสนอในคลิปและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเต่าภูเขา
ชีวิตของฉันต้องการเริ่มต้นทุกวันกับสิ่งเหล่านี้
Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ไอจากแค่น้อยสัมผัสน้ำแข็งยอดไม้เป็นกลิ่นหอม ก่อนหมอกจางหายทุ่งหญ้าเขียวใหญ่ ภูเขาต้นไม้ลายล้อมรอบกาย แสงแดดยามสายสัมผัสนั้นไม้ยอดไม้ฉันเห็นทุกอย่างสวยงามอาจจะไปช้าๆเบาๆแต่รู้ไหมชีวิตกับชัดเจน เวลาผ่านพันเร็วไปหรือเปล่า กับเรื่องกับราวกับการเดินทางตรงหน้า แต่มาวันนี้ฉันว่าฉันอยู่ถูกที่ถูกเวลา การเลือกเมล็ดกาแฟ ชอบการงอนแก่จากกินและความเข้มข้นของมันอาจเหมือน ชีวิตของฉันต้องการเริ่มต้นทุกวันกับสิ่งเหล่านี้ไอจากแค่น้อยสัมผัสน้ำแข็งยอดไม้เป็นกลิ่นหอม ก่อนหมอกจางหายทุ่งหญ้าเขียวใหญ่ ภูเขาต้นไม้ลายล้อมรอบกาย แสงแดดยามสายสัมผัสนั้นไม้ยอดไม้ฉันเห็นทุกอย่างสวยงามอาจจะไปช้าๆเบาๆแต่รู้ไหมชีวิตกับชัดเจน เวลาผ่านพ้นเร็วไปหรือเปล่า กับเรื่องกับราวกับการเดินทางตรงหน้า แต่มาวันนี้ฉันว่าฉันอยู่ถูกที่ถูกเวลา การเลือกเมล็ดกาแฟ ชอบการงอนแก